สวัสดีครับ ผลโหวตที่ได้ก็คือคลิปเกมเนี่ยเดี๋ยวเอามาโชว์เลย เนี่ยมันคือคลิปเกม เนี่ย เข้าใจไหมมันคือคลิปเกม ครับปรับกล้องแป๊บมา ได้เวลาเล่นกันเถอะ ตีกล่อง part ที่แล้วเราตกไม่ได้นะจะตกแต่ตรงร่องนี้ไม่ได้ มันตกไม่ได้ โกงแล้วแต่คลิปไปแล้วหายไปแล้ว เข้าใจไหม คลิปมันหายไปแล้วอะ ขุด อันนี้ต้องใช้ pickaxe แบบ มีอะไรครับด้วยมั้ยโอ้ของเต็มตัวเลย ต้องทิ้งสักอย่างที่ไร้ประโยชน์ ทิ้งอะไรกัน ทิ้ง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  อันนี้ก็ทิ้งอันนี้ก็ต้องทิ้ง โอ้มันเข้าตัว นี่ ต้องยืนงี้แล้วก็ทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ้งเลย เสร็จทิ้งของแล้วประโยชน์เสร็จละ ในเวลา ฮีโร่ ออกโรง เข้าใจไหมฮีโร่ออกโรงเนี่ย ครับครับ ครับของ เอาของเอาของ ของมา ต่อ ลดเสียงก่อน เสียงดังดัง ต่อ บล็อกต่อบล็อก ต่อบล็อก ต่อบล็อกเลยเย้ ขุด ขุด ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยเว้ย ยกเว้นสลับอุปกรณ์ไปมามาไปมา ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย น่าเบื่อ ทำไมวันบล็อกรอบนี้มันน่าเบื่อจังวะ วันบล็อกน่าเบื่อ ไก่ อาหาร ตอนนี้หิวเลี่ยงอ่ะ อันนี้หิวเลี่ยงอ่ะ แล้วมาเช็คทำไมเนี่ย นี่ ต้องการหินอีก5ก้อน5ก้อน5ก้อน ตอนนี้เรามี3 วันนี้เรามีสามก้อน ขุดหาหินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ เฮ้ย ไก่ เออ เอาอาหาร อาหาร ขุด ไก่ เออ ขุด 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 หา ขุด ขุดไม้ คลิปนี้น่าจะใกล้จบแล้ว อ๋อ งั้นขอจบไว้เพียงแค่นี้ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย